สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆมาฝึกอ่าน หนังสืออ่านเพิ่มเติม มานะมานี ซึ่งใช้ในการเรียนการสอนภาษาไทย ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นชุดแบบเรียนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ บทที่สิบห้า ปิติว่าจะพาเจ้าแก่ไปบ้าน พ่อว่าอย่าอยู่นาน พ่อจะดุ ปิติลามานีและชูใจ เจ้าแก่ก็ลาโตและสีเทา ชูใจจะพาสีเทาไปบ้าน มานีว่าถ้าผ่านมา ก็ให้แวะ มานีชี้มือให้ดูบ้าน ที่บ้านมีจำปี ปิติและชูใจว่าไม่นานจะมาแวะ แบบฝึก หนึ่ง ฝึกอ่าน ให้อ่านว่า จานอ จาน จา นอ จาน นา นอ นาน งา นอ งาน วา นอ วาน สา นอ สาร ขา นอ ขาน ให้อ่านว่า กิ นอ กิน กิ นอ กิน บิ นอ บิน ริ นอ ริน ดิ นอ ดิน ผิ นอ ผิน หิ นอ หิน แข นอ แขน แส นอ แสน ผือ นอ ผืน คือ นอ คืน ยือ นอ ยืน โย นอ โยน โผ นอ โผน เรือ นอ เรือน เตือ นอ เตือน ปู นอ ปูน ภู นอ พูน ปี นอ ปีน สอง ฝึกผันคำที่มีนอหนูสะกด โดยยึดเสียงผันคำที่ไม่มีตัวสะกดที่เรียนมาแล้ว ให้อ่านว่า ผา นอ ผาน ผาน เอก ผ่าน ผาน โท พ่าน ผาน ผ่าน พ่าน บา นอ บาน บาน เอก บาน บาน โท บ้าน บาน บ่าน บ้าน แผ นอ แผน แผน เอก แผ่น แผน โท แพ่น แผน แผ่น แพ่น โน นอ โนน โนน เอก โน่น โนน โท โน้น โนน โน่น โน้น ชือ นอ ชื่น ชื่น เอก ชื่น ชื่น โท ชื้น ชื่น ชื่น ชื้น สระอือ เมื่อมีตัวสะกด เอาออ่างออก ใส่ตัวสะกดแทน สาม ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ ท่าน ว่าน ม่าน ถ่าน ห่าน ผ่าน ร้าน บ้าน ป้าน ด้าน ค้าน ก้าน ไม้คาน เผาถ่าน ป่านนี้ ที่บ้าน สานเสื่อ เมื่อวาน ร้านค้า อย่าปีน รั้วบ้าน ชื่นบาน ผืนผ้า น่าอ่าน บ้านโน้น ค่ำคืน ยืนนาน ผ่านไป ให้ทาน อ่านดู อยู่บ้าน มีเพื่อน เรือนชาน แผ่นดิน สินค้า อย่าเล่น สำหรับวันนี้ก็จบบทเรียนบทที่ สิบห้า แล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ